ส่วนข่าวต่อไปนี้นะคะ เราคงต้องส่งกำลังใจให้กับนักร้องสาวคนแกร่งนะคะแคทริยาอิงลิชกันมากหน่อยค่ะ เพราะว่าหลังจากต้องกัดฟันทำงานสู้เพื่อคุณพ่อนะคะ ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งสมองมานานค่ะ
เกือบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยละค่ะ นักร้องสาวเอวพริ้วแคทริยาอิงลิชที่เผยอาการป่วยมะเร็งสมองของคุณพ่อให้ฟังว่า ตอนนี้เริ่มทรุดหนัก เพราะก้อนมะเร็งโตขึ้นมาอีกรอบ จึงต้องเข้ารับการผ่าตัดและให้เคมีบำบัดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อีกทั้งคุณพ่อยังเอ่ยปากว่าถอดใจไม่อยากรับการรักษาต่อทำให้เธอเศร้าไม่น้อยเลยละค่ะ
พ่อก็เหมือนใจไม่ค่อยสู้แล้ว แต่ก็คือพยายามที่จะให้กำลังใจแล้วก็คอยบอกตลอดเวลาให้สู้ บอกว่าพ่อคะลูกยังไม่แต่งงานเลยค่ะอย่าเพิ่ง
สาวแคทยังเผยอีกว่าหลังจากนี้ต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาลคุณพ่อจำนวนมาก ราวเดือนละ 400,000 บาททำให้เธอที่เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องทำงานหนักมากขึ้นค่ะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ยังไม่รู้เลยก็ คือ ก็ยังไงก็ต้องรับงานให้มากที่สุดที่จะทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็ นิดนึง ก็นิดนึงเพราะว่าก็อึ้งเหมือนกันเขาบอกค่ารักษายาคีโมอะไรเงี้ยประมาณเดือนละ400,000ค่ะก็ ยังไงก็ต้องพยายามหาให้ได้
แม้ทีมแพทย์จะลงความเห็นว่าคุณพ่อไม่มีโอกาสหาย แต่สาวแคทและครอบครัวก็พร้อมสู้เต็มที่ หวังให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะ
เอาล่ะ 9entertain ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแคทริยาอิงลิชด้วยนะคะ เข้มแข็งเข้มแข็งค่ะ แล้วก็ขอให้คุณพ่อหายป่วยโดยเร็วด้วยนะคะ